ความจริงกูก็ไม่อยากอัดเกมนี้หรอกนะ กูจะมาอัดเกมนี้ใหม่ ถึงแม้ว่าคนดูมันจะน้อยชิบหายเลยก็เหอะแต่กูจะลงอยู่ดีเอาล่ะดูเหมือนว่ามันจะมีตู้เออ epic face มาเอาล่ะมา ถึงมันจะไม่มีการันตีก็เหอะ แต่กูเชื่อว่าแค่เออสิบเอ็ดตัว มา ต้องลอง เปิดคลิปอันแรกสุ่มเลย ดูซิเกลือ ไอสัตว์ไม่มีทองเอ้ยตัวอะไรเนี่ยหมอดูใช่ไหมโอ้อีกเฉียวโอเค ตัวนี้ดีอยู่ เออแมวนางเงือกเลย อืม ไม่เคยใช้ โอ้ ตัวนี้ก็โอเคแหละ เออ แมวนางเงือกอยู่แล้วเอ้ยเฮียเอ้ยทำไมกูได้เป็ดวะเนี่ย ไอชิบหาย กูไม่ต้องการเป็ด กูต้องการตัวอื่นที่มันดีกว่ามึง ไอมาโมลูก้าเนี่ย เออเฮียกว่าเดิมอีก เออ ไอเฮียเป็ดสองตัว ตัวอื่นมีเป็นล้าน มึงเอาเป็ดให้กู ไอชิบหาย ตัวแมวดำแมวฟ้า ทุกตัว ตัวอื่นมีเยอะแยะ มึงเอาเป็ดมาให้กู มาซูมแบบธรรมดา กูขอร้อง เอาตัวอื่นมาให้กู ที่ไม่ใช่ไอเป็ด เออ อย่างนั้นก็ดีอะวะ โอ้ดีละมั้ง โอ้ย อาหารแมวกูเอ้ย หมดเกลี้ยงเลย จังหวะนี้ ไอเป็ดสองตัวแม่โคตรไร้ประโยชน์ มึงมีประโยชน์อยู่ เอ เออ ชื่ออะไรนะ เทกาลูก้า เออ นั่นแหละ ส่วนมึง กูไม่รู้มึงทำเฮียอะไรได้ อ่านความสามารถแป๊บ ตัวละครลึกลับที่ไม่รู้จักสักนิดพอวิวัฒนาการดูดิ กูไม่สน แลกไป เอ็กซ์ พี แม่ง เย้เอาละมา กูก็นั่งเก็บสมบัติมาพอประมาณแล้วนะ ไม่พอประมาณอ่ะ หมดเลยอ่ะเอาละเหลือด่านสุดท้ายก็คือไอ้ด่านดวงจันทร์ ซึ่งถ้าทำไม่ผิดมันน่าจะมีไอ้กุ้งนั่งบัลลังก์นั่นแหละ กูไม่รู้มันชื่อเฮียอะไร มันชื่อซาตงซาตาน หรือมันจะชื่อเทพเจ้า หอยหลอดอะไรก็ตามช่างแม่งกูจะเรียกว่ากุ้งนั่งบัลลังก์เอาละทีมที่กูจะใช้เป็นอย่างนี้เลยนะว่ากูไม่ใช้ Uber ดีกว่า กูรู้สึกว่า Uber มัน เออมันก็ดีแหละ แต่กูรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อย อ่อนให้แม่งสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันร้องไห้เอาละแมวไวกิ้งนี้มันดีมากสำหรับตัวสีแดง เพราะฉะนั้นกูอัพเลยแล้วกันแหมเวลสิบก็จะกลายเป็นแมวทอเอาละเอามาแทนมึงเลยแล้วกัน ส่วนไอเชี่ยนี่ก็เออเอามาแทนเลยแล้วกัน ส่วนมึงเอามาแทนไอเชี่ยนี่ เอาละเริ่มกันเลยดีกว่า ไอ้บอส เอ่อกุ้งนั่งบัลลังก์ใช่ไหม ใช่จริงด้วย เอาละมาเลย กูรีบมากวันนี้ เอาละไปเลยสู ไปเลย เร็วๆด่วนๆ แป๊บเดียวก็ตาย เชื่อกู แป๊บเดียวก็ตาย ทีมกูปั้นมาสุดมาก เฮ้ย มึงคิดเหรอว่ามึงจะมาสู้กูได้ฮะ ทีมกูแกร่งมากเอาตายแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว แต่ก่อนกูว่ามันยากกว่านี้นะเฮ้ย อันนี้คือมึงบางไปไหนมาเนี่ย เออ แป๊บเดียวจบแล้ว ตัดง่ายขึ้นเยอะเลยเว้ย อ่า แล้วก็มี intro กูไม่อ่านเอาละทีนี้ก็ปลดล็อกเอเชียนี่แล้ว ถ้าจะไม่ผิดมันจะได้ อ่า บาฮามุด อยากได้มาก กูอยากได้ชิบหายเลย เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย เคลียร์ทุกภารกิจในเส้นทางสู่การร่วมพลังและรับตั๋วแพลตินัมร่วมร่วมพลังเฮียอะไรมึงจะให้กูเป็น Power Ranger เลย คือยังไงวะ คือมึงจะให้กูเออไปร่วมพลังไอ้นี่ตั๋วอะไรฟรีไปไปลองดูสิ คืออะไร เอ่ออ๋อด่านนี้กูเคยเล่นอยู่ มันเป็นด่านแบบยังไงวะ มันเป็นอีเวนต์อ่ะ เออ เป็นอีเวนต์พวก กูไม่รู้เหมือนกันว่ะ เหมือนถ้าจะไม่ผิดมันจะมีตัวใหม่มาใช่ไหม ชื่อเฮียอะไรนะวาเคลี่ใช่ปะใช่ กูไม่สนกูอัพเลยละกัน เงินกูโคตรเยอะ เอ็กซ์ พี อย่างเยอะอัพเลย เวลยี่สิบไปเลย นี่ไงสวยๆ งามๆเอาละขอเวลาอัพสักครู่ ไม่สักครู่นานอยู่ โอเค พอแล้ว เอ็กซ์ พี จากหกล้าน เหลือหนึ่งล้านเอาล่ะถ้าจำไม่ผิดเอออีเวนต์นี้มันเหมือนจะแบบว่ามีแบบยังไงวะกูเออเหมือนมันจะมีต้นทุนจำกัดเออซึ่งเราต้องใช้พวกตัวราคาถูกๆไปบี้หน้ามันพวกเออค่าแล้วได้เงินไรประโยชน์ซึ่งใช่ไอจอมโจรคิดกูแม่งไรประโยชน์กูจะหยิบมาแต่พูอ่าตอนนี้กูเหลืออยู่ยี่สิบบาททำหอกอะไรได้วะ ไม่ทำเฮียอะไรไม่ได้เลย โอเค ยึดคืนแม่มสวยเอาละได้ตั๋วเงินฟรีโอเค มันบอกว่าให้เคลียร์ทั้งห้าด่านในเส้นทางร่วมพลังใช่ไหมโอเค ก็ไม่ได้ยากมาก เดี๋ยวกูเล่นเล่นไปสักแป๊บหนึ่งก็ดี เออว่ากูจะรอว่าเคลลี่กู cooldown เสร็จดีไหมวะ แต่กว่ากูจะเห็นหน้ามึงนี่กูว่าน่าจะบ้านแตกก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นเอาตัวอะไรไปแทงเอ๊ะแมวแทงกูนี่แค่แมวแทงนะ แม่งจะเคลียร์สนามหมดแล้ว มึงยัง cooldown ไม่เสร็จเลยเอวาเคลลี่ โอเคมาแล้วตัวเออเก่งๆมาแล้วมาเว้ยวาเคลลี่ไหน สวยมาก สวยสุดๆเซ็กซี่ด้วยเอาล่ะซึ่งกูจะส่งมันมาตำเหียกเลยนะเออดิทิมไป สวยงาม ทิมเร็วๆง้างแทงแทงเรียบร้อยเอาล่ะทิมปุ้มโอ้โหประมาณเท่าไหร่วะสี่พันห้าร้อยมั้งประมาณนี้แหละเอาล่ะกูไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน กูไม่เสียเวลารออีวาเคลลี่แล้วเปลืองเวลากูชิบหายเลยอุ้ยรอบนี้ช้างว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ช้างมึงคิดว่าช้างแค่เนี้ยมันจะสู้ทีมกูได้เหรอฮะนี่ไงแตกเอาละมันจะชักจะนานเกินไปแล้วกูเร่ง speed มาเลยแล้วกัน มันจะได้ตัดคลิปเร็วๆด้วยเออมึงจะเป็นเอ่ออีปงอีปุ่นหรืออะไรก็มาเหอะ ตอนนี้กูรีบมาก เอาตั๋วทองให้กู กูจะล้างเกลือตัวเอง ตัวอะไรเร็วๆโอ้โหกระรอก โอ้โหจิงโจ้เห็นไหม เห็นไหมโอ้โหกูนึกว่าจะยาก ได้แล้วใช่ไหมเออ ได้แล้วล่ะ อ่า เยี่ยม เออเยอะอยู่นะเนี่ย อะไรเนี่ย ราชาขบถบัวกูเล่นไม่น่าไหว ไม่น่าชนะด้วย ไอชิบหาย ชื่อด่านหูเชี่ยด่านโคตรเท่ แบบอะไรวะ เออซามูไร นินจาฮาโตริ เออ ช่างแม่งไป What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มึงเอาบอสอย่างนี้มาสู้กับกูตอนต้นเกมเนี่ยนะ ชิบหายแล้วกูไหวกับมันไหมเนี่ย เออไหวไหมเนี่ยโอ้โหแม่งฟีดกูได้จะเลือนแล้วเอาไงอ่ะตีเร็วๆรีบตีมันเออเอาให้ตายสวยเออก็ไม่ยากนี่หว่าหรือมันเป็นแค่โหมดปกติวะ กูว่าน่าจะใช่ แน่ได้ตั๋วฟรีเว้ยฟาร์มตั๋วโหดๆอะไรเนี่ยเส้นทางร่วมพลังเคลียร์พร้อมผู้บัญชาการเนียนดำเนียนดำตัวตัวหาอะไรวะเนียนดำ เอใน ในล็อกเก็นปะไอขบวนการที่อะไรวะในซาโตชิเออช่างแม่งเอาลามารอบนี้กูมีเงินสนับสนุนเยอะมากรอบนี้กูน่าจะสบายในระดับหนึ่ง แม่ทัพแดงถ้ามันเป็นตัวสีแดงเนี่ยสบายซึ่งกูไม่รู้เหมือนกันว่าตัวสองหอกเลยแต่กูบอกเลยว่าถ้ามึงบุกมาเป็นตัวสีแดงอ่ะมึงโดนไอ้ทอแล้วก็ไอ้เออเวอร์จิลกูบี้แน่ไอ้เวอร์ไอ้เดี๋ยวเวอร์จิลมันถือปืนหรือถือดาบวะโอ้ย เฮ้ยเชี่ยไอ้กุ้งแห้งนี่นี่หว่ารอบนี้กุ้งแห้งโดนเซ็นเซอร์ตาด้วยสงสัยแม่งอัปรีอัปยศ เจอกูแน่มึงเจอกูแน่รอบนี้มึงไม่รอดหรอกมึงจะกลับมาแก้คงแก้แค้นอะไรสัตว์เจอกู ดูซิมึงจะรับ damage ได้นานเข้าไหร่โอเคตายแล้วเนี่ยเฮ้ยยังไม่ตายว่ะถึกว่ะเอาว่ะโอเคตายแล้วโอ้ยทำไมมันง่ายงี้วะด่านอีเวนต์จริงเลยเนี่ยปกติด่านอีเวนต์มันจะยากชิบหายเลยไม่ใช่เหรอวะ อันนี้อะไรเนี่ยคุยกับแมวที่ฐานทัพแมวนานถึงสามวันเพื่อเกณฑ์สมาชิกใหม่เข้าร่วมใหม่สัตว์กูขี้เกียจ เส้นทางสู่กูเข้าเลยแล้วกันกูไม่อ่าน quest แล้วอุ้ยรอบนี้พลังงานเยอะว่ะกี่ดาววะอุ้ยรอบนี้สี่ดาวว่ะเอาเรื่องว่ะมึงคิดว่ากูจะกลัวเหรอฮะก็แค่สี่ดาวกากากทีมกูอะแม่งของแท้กันหมดแล้วเว้ย ชิบหายแล้ว เอ้ยอีเวนต์นี้เล่นสนุกดีว่ะเอ้ยเป็นอีเวนต์ที่น่าสนใจชิบหาย ฮะมึงโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันไม่ใช่ขี้ขี้แล้วมันไม่ใช่ขี้ขี้แล้วมันตบมันตบไอเชี่ยนี่กูตายเลยโอเคโอเคไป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 เลยสูไปเลยสูขู่เลือดฐานแสนหนึ่งโอเครีบจบรีบจบก่อนบอสมันจะมาเร็วโยกหัวไปโยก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 แตกสวย เออมันจะหมดแล้วกูต้องมารอ ไอเชี่ยเนี่ย โอ้กูขี้เกียจดิแม่เอ้ยกูขี้เกียจรออีกวันนึงไอ้เหี้ย โอเคกูได้ตั๋ว เหล็กโคตรเยอะเลยจังหวะนี้มาล้างเกลือกูก่อนเลยแล้วกัน โอเคไม่ต้องสืบหรอกเนาะว่ามันเป็นยังไงอ่ะไอ้ห่าเกลือชิบหายมา เอาใหม่กับตู้ส้นตีนนี้กูมีสองใบสองใบเท่านั้นกูต้องได้สักตัว ที่เป็น Uber เดี๋ยวกูเข้าไปดูกัน ตัว Uber ไหนน่าจัดบ้างเอไอ้นี่ก็ได้เออมันชื่อเฮียอะไรกาโอ ไอ้นี่ก็มีตามาดำอันนี้กูเคยได้อยู่ช่างแม่งไม่อยากได้เท่าไหร่ไอ้ดาร์กดาร์กอองตองแล้วก็หลายตัวเออจะได้หลายตัวยกเว้นพวกมึงไอชิบหายไอพวกเป็ดหน้าหามึง เออตัวไหนบ้างวะที่มันน่าสนใจเซตสาวก็น่าสนใจนะแต่มามึงด้วยไอพวกเซตเออลูกกระจอกเนี่ย ถึงตอน late late มึงจะเก่งชิบหายเลยคือแต่ตอนต้นเกมไม่เก่งชิบหาย super rare กับ rare ก็เหมือนเดิมมาพร้อมแล้ว มา ขอให้ได้ ทองต้องออก ของดีต้องมา ในอู้ยตัวหาอะไรวะเนี่ย ตัวลอยวะเนี่ยไลมาเตอร์อาร์ติชก็ก็ดีละได้อูเบอร์ตัวนึงอะเมื่อกี้ เย้อีกตัวต้องออกแล้ว อีกตัวต้องออกแล้ว what the hell เฮียอะไรวะนั่น มัน มัน มันคืออะไรเนี่ย เทพสุด กูเข้าใจอยู่ดอกว่าชื่อมึงเป็นซุดเทพสายฟ้า แต่ตัวมึงเป็นลูกข่างเลยเนี่ย เนี่ย คือตัวมันเป็นลูกข่างเหรอวะ เอ่อ อ๋อ มันอยู่ด้านบน ไอ้ที่กูนึกว่ามันอยู่ด้านล่าง มันเป็นลูกข่าง เออตีไงวะ กูอยากเห็นเหมือนกัน เออทำการชาร์จพลังสายฟ้า ทำไมมาดูง่อยๆอะวะ แล้วก็อีกตัวเป็นทางด้านของอี ไลท์มาเตอร์อัสซิสมันจะตี wave ด้วยแฮะ ก็ดีอยู่แล้วมั้ง อืมอู้รัศมีค่อนข้างกว้างเลยเว้ย น่าสนใจอยู่ แล้วก็มึงเอ อะไรวะ ไอแขนยาว ซึ่งร่างแรกกากร่างสองค่อยเก่ง ซึ่งตอนนี้กูขี้เกียจปั้นเว้ย ไม่แน่ใจว่านี่คือแมวหรือเปล่า คือแบบว่าดูแขนนั่นดิ ใช่ เหี่ยวชิบหายเลย ไม่ไม่มีกระดูกด้วยซ้ำ